ทั้งหมดตรง เจอกันตอนเช้าทำไงคะ
3 4
รู้ รัก รักเพื่อน สามัคคี สวัสดีค่ะ ปฏิบัติ โอเคปรบมือ เก่งมาก นั่งลง นักเรียน ชั่วโมงนี้เราจะเรียนวิชาอะไรนะ วิชาภาษาไทย เรื่อง เราเรียนเรื่องอะไร รูปอะไรเนี่ย รูปอะไร ยักษ์ ยักษ์ ตรงกับพยัญชนะตัวอะไรของภาษาไทย ยอ ยักษ์ เราเรียนมาตราตัวสะกดใช่ไหม มาตราอะไรคะ แม่เกย มีอะไรเป็นตัวสะกด ยอยักษ์ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ร้องเพลงใช่ไหมคะ ร้องตามด้วย ใครจำได้ จำไหม ใครตาย รักนะ ดูดูดูคำแม่เกย ดูดูดูแม่เกย มาเรียนคำแม่เกย ดูดูคำแม่เกย มีตัวยอสะกดไว้ มาเรียนคำแม่เกย เรียบร้อย สรุปแล้วคำแม่เกยคืออะไรคะ อะไรนะ ยอยักษ์ ยอยักษ์ทำไม คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ยอยักษ์อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังคะ ข้างหลัง ต่อไป ยอยักษ์อยู่ข้างหลัง แสดงว่ายอยักษ์ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ ไม่ใช่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ เราจะเล่นเกม นักเรียนเอาสมุดขึ้นมา เรายังไม่แบ่งเป็นกลุ่ม อันนี้ เราจะทดสอบทีละคนก่อนว่าจะได้กี่คำเกมอะไรนะ เกมเรียงตัวอักษรเขียนเลย วันที่ไม่ต้องเขียนแล้ว เพราะว่าเราเขียนแล้วใช่ไหมเขียนกลางหน้ากระดาษว่า เกมเรียงตัวอักษรมาตราเกย แล้วก็เขียน1 ถึง 10นักเรียน เขียนเลย หน้านี้ หน้านี้ลูก หน้านี้เกมเรียงตัวอักษร คุณจะดูสิ จะได้มี10ข้อ จะดูสิ ใครจะได้คะแนนเยอะ ถ้าได้คะแนนเยอะเป็นไงคะ มีรางวัลไหม มีรางวัล ถ้าได้น้อยก็มีรางวัลเหมือนกันนะคะ เกมเรียงตัวอักษร กอเอเกเกมอ รอเอียเรียเรียงอ เรียง ตออัว ตัว ครูบังใช่ไหม เขียนตัวบรรจง เต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนข้อ1 ถึง 10นะคะ มาตราเกย กอเอเกเกยอ เกย มาตราเกย เสร็จยัง อ้าว เขียน1 ถึง 10 เขียนเลข1 ถึง 10เลย นักเรียน ภูริศเร็วๆค่ะ เลข1ไทยนะคะ เราเรียนภาษาไทยใช่ไหมเขียนเลข1ไทย เราเรียนมากี่มาตราแล้วเนี่ย มาตรากง มาตรากลุ่ม มาตราเกย มาตราเกยมีตัวสะกดกี่ตัว1ตัวนะคะ มีตัวสะกด1ตัวก็คือยอยักษ์ เร็วๆนะคะ ถ้าพร้อมเดี๋ยวครูจะเปิดครูจะมีรูป พร้อมตัวอักษร แต่ตัวอักษรจะไม่เรียง จะให้นักเรียนเรียงใหม่ ให้เป็นคำที่มีความหมาย เขียนเลขเลยค่ะ1 ถึง 10 เขียนเว้นบรรทัดนะลูก เร็ว ไม่เห็นเหรอลูก เห็นไหม เห็น 7นี่ได้7ละ 10บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อ เขียนชื่อตัวเอง บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อนะคะ เนี่ยบรรทัดเนี่ยเขียนชื่อหนู เขียนเลย ถ้าเขียนชื่อไม่ต้องขีดเส้นใต้ละ ถ้ามีชื่ออยู่บรรทัดสุดท้ายนะคะ นักเรียน อ๋ออีกบรรทัดหนึ่งนักเรียนมาตราเกยอีกบรรทัดหนึ่ง บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อถ้าเขียนชื่อนักเรียนไม่ต้อง ขีดเส้นแล้ว ถือว่าจบตรงที่ชื่อนักเรียนนะคะ ถึงไหนแล้วลูก ดินสอไม่มี จิดาภาดินสอเต็มเลยเยี่ยมมาก ใครซื้อให้ โอ้เป็นคนรักษาของมากเลยเสร็จยังนามสกุลด้วยนะชื่อนามสกุล ภูริศภูริศเร็วๆค่ะคุณภูริศ ชนาทิพย์เป็นไงบ้าง โอ้ชนาทิพย์เสร็จแล้วธานีเสร็จหรือยัง เขียนชื่อนะคะเขียนชื่อบรรทัดสุดท้ายโอ้บารมีเสร็จแล้วเยี่ยมมาก วันนี้บอกแล้วถ้าใครได้คะแนนเยอะมีอะไรคะ รางวัลมีรางวัลนี่ไม่ได้แล้วต่อตรงนี้เลย ต่อเลย นักเรียนบางคนเขียนบรรทัดเดียวกันก็ได้นะคะมาตราไม่เกิด เสร็จยังเอ่ย เหลือเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งลูก เหลือรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง มาตราเกยอยู่ตรงกลางลูก แล้วก็เขียนชื่อบารมีธานีเขียนชื่อลูกเขียนชื่อ นั่งอย่างนี้ครูเดินถึงเห็นไหม ครูเดินเข้าหาถึงมากเลย เหลือภูริศคนเดียวเองภูริศครับเพื่อนรออยู่ เดี๋ยวครูช่วงที่รอภูริศเรามาอธิบายกติกาก่อน กติกามีอยู่ว่าครูจะมีรูปให้ใช่ไหม แล้วก็มีตัวอักษรให้ใช่ไหม แต่ตัวอักษรทำไมคะ ครูไม่ได้เรียงให้เธอเรียงใหม่ ให้ตรงกับรูปภาพเข้าใจไหมคะ พร้อมยังเหลือภูริศคนเดียวเนาะ โอ้เรามีหัวหน้าแถวเยี่ยมมากเลย ภูริศเสร็จยังลูก พร้อมยัง ธาริกาเสร็จยังลูก เหลือธาริกากับภูริศ
ผมก็เสร็จ
เก่ง เยี่ยมมากเลยลูก เดี๋ยวเราจะเริ่มพร้อมกัน ภูริศถึงข้อไหนแล้วข้อ8ข้อ9แล้วลูกรอแป๊บหนึ่งรอเพื่อนเขียนนะ โอเค ธาริกาเสร็จยัง เขียนชื่อด้วยนะครับภูริศ นักเรียนสมุดที่นักเรียนใช้หมดแล้ว ครูไม่ให้ฉีกเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นคะแนน เดี๋ยวเอามาส่ง ใครที่สมุดหมด เอามาส่งให้คุณครู แล้วมาแลกสมุดใหม่ไป เข้าใจไหมคะ พร้อมยัง พร้อมยัง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง โอเค ภาพที่หนึ่งมาแล้ว ภาพที่หนึ่ง มายัง รูปอะไรเอ่ย กล้วย เขียนยังไงกล้วย เขียนยังไง ดูความสามารถ มียอยักษ์รอเรือไอ้ลอริงไม้โทกอไก่วอแหวน เขียนยังไง นักเรียนดูให้ดีนะ วรรณยุกต์ครูไว้ตรงพยัญชนะตัวไหน ครูไว้ตรงพยัญชนะตัวไหน มีคนเสร็จแล้ว ใครยังไม่เสร็จมีไหม ใครเสร็จแล้วยกมือ โอเค ต่อเลย ข้อที่สอง อะไรเนี่ย เพื่อนใครเอ่ย อ้าว เขียนเลยค่ะ ยากไหม โอ้ เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลย นักเรียนดูด้วยนะ พยัญชนะกับวรรณยุกต์ครูเขียนไว้ตรงไหน ต่อไป ใครยังไม่เสร็จ เสร็จแล้ว คำที่สามนะคะ รูปอะไร อันนี้เราเอาไว้ใส่อะไรลูก เอาไว้ใส่อะไรคะ เอาไว้ใส่กับข้าวใช่ไหม ถ้าเราใส่ไอ้ที่ใส่ข้าวเราเรียกว่าจาน แต่อันนี้เราไว้ใส่อะไรนะ กับข้าว ต้มแกง ที่มันเป็นน้ำ ใครยังไม่เสร็จมีไหม โอเค ต่อไปข้อที่สี่ อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เขียนยังไง ยากไหม ยากไหม ไม่ยาก ใครยังไม่เสร็จมีไหมลูก ทาริกา รอทาริกาก่อน เสร็จแล้ว ต่อไป รูปที่เท่าไหร่ รูปที่เท่าไหร่คะ ข้อที่5อันนี้คือใครเนี่ย มันมีคำว่าอะไรนะ ต่อยอะไรนะ คำที่6ที่7ที่8ที่9ที่10จะเป็นคำสองพยางค์นะคะ จะยากขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อยมวย ดูสิ ถ้าได้เต็มหมดทุกคนนี่ ได้รางวัลหมดทุกคนนะ เสร็จยัง เก่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอทาริกาก่อน ใครยังไม่เสร็จมีไหม รอภูริศกับชนาทิพย์ เสร็จแล้ว ข้อต่อไป ข้อที่เท่าไหร่ลูก ฮะ ข้อที่6อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย อะไรลาย ไม่รู้ เสือลายไหม นักเรียน กติกาเรามีนะ ถ้านักเรียนใส่วรรณยุกต์ผิดก็ไม่ให้นะ เพราะครูใส่วรรณยุกต์ไว้ตรงแล้วอ่ะ ถ้านักเรียนใส่ผิดไม่ให้คะแนนนะ เสร็จยัง โอ้ย สงสัยครูจะเสียรางวัลละมั้งเนี่ย ได้รางวัลทุกคนละมั้ง ใช่ไหม ใครยังไม่เสร็จมีไหม เหลือชนาทิพย์อีกแล้ว สุดหล่อ สุดหล่อ ไม่ต้องหันไปดูเพื่อนปล่อยเขา ให้เขาคิดเอง อันนี้เป็นการวัดว่านักเรียนจะสะกด อ่านคำถูกไหม ต่อนะ ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่7อะไรเอ่ย นักเรียน อันนี้ครูไม่ได้ลบออ่างออกนะ แต่เราอ่านออกเสียงว่าสาระอะไรนะ อะไร อันนี้อะไร ลูกอะไร เคยกินไหม เป็นอะไร เป็นขนมหรือเป็นกับข้าว เป็นอะไรคะ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ เขียนเสร็จแล้วไม่ต้องลุกมา นักเรียนก็ส่งมาข้างหน้านะคะ ส่งมาให้คนสุดท้าย ให้คนสุดท้ายมาส่ง แล้วก็ครูจะตรวจ แล้วก็เรามาเฉลยและอ่านพร้อมกันอีกรอบ เข้าใจไหมคะ ต่อไป ภาพที่เท่าไหร่ลูก 8อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้สิ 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 อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้โห ที่สังเกตด้วยสายตานะคะ ถูกเกือบหมดทุกคนเลยเนี่ย อย่าลืมวรรณยุกต์นะจ๊ะ อย่าลืมวรรณยุกต์ อย่าลืมวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนดูดีๆนะ มันเป็นดอเด็ก หรือมันเป็นคอควาย หรือมันเป็นตอเต่า เสร็จหรือยัง อย่าโยกโต๊ะ อย่าโยกโต๊ะ นั่งดีๆ เดี๋ยวโต๊ะขาหัก พร้อมยัง ใครยังไม่เสร็จยกมือ เสร็จหรือยังไม่เสร็จเนี่ย อ๋อ ทาริกายังไม่เสร็จเหรอลูก ต่อไป โอ้ย ลายมือสวยมากเลย ต่อไป ข้อที่ 9 จ๋า อ้าว ยังไม่เสร็จ เขาเขียนสวย เขาเลยเขียนช้า เราต้องให้เวลาใช่ไหม เขียนสวยอะดีแล้ว ฮะ ต่อไปคำที่ 9อะไรไม่รู้เนี่ย หูมีสองหูยาวๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
เสร็จแล้ว
โอ้ เก่งจังเลย นักเรียนวิธีการเขียนเสร็จแล้วทำไม ส่งต่อมาให้คุณครูตรวจ เข้าใจไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมง ครูจะตรวจให้ แล้วก็เรามาเฉลยพร้อมกัน เสร็จยัง ใครไม่เสร็จ เหลือธานี ธานี เหลืออีกกี่คำ 1 คำ โอ้ my god เสร็จแล้วคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้าย เออ อันนี้เป็นผลไม้ใช่ไหม กำลังมีเลยหน้านี้มันคืออะไร ครูบอกแล้วจะง่ายแล้วก็จะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยากขึ้นเรื่อยๆ อะไรลูก ดินสอไอ้ยางลบตก คำนี้นั่นแหละเป็นคำตัดสินว่าใครจะได้เต็มหรือไม่ได้เต็ม คำนี้ยากไหม ยากหน่อยนึงยากหน่อยนึง คำที่10แล้ว วิธีการไม่ต้องลุกให้วุ่นวายนักเรียนส่งต่อมา ช้าๆลูกรอให้เพื่อนเสร็จก่อน ส่งต่อมาเลยลูกส่งต่อมา นักเรียนจะส่งต่อหรือจะมาเป็นแถวมาเป็นแถวแถวหน้าเสร็จยัง มาเป็นแถว มาเป็นแถวดีกว่าก็ได้ไม่ต้องทะเลาะกันมา วางเลยลูก เดี๋ยวเอาแถวที่หนึ่งก่อนลูกแถวที่หนึ่งก่อนแถวที่สามเสร็จยังแถวที่สามลุก มา แถวที่สองที่หลังเดี๋ยวให้แถวที่สามก่อนลูก มา กลับไปนั่งที่ แถวที่สองมาลูก เดี๋ยวครูจะตรวจแล้วเราก็จะเฉลยใช่ไหม ถ้าใครได้คะแนนเยอะเป็นไงคะ ได้ รางวัลไปนั่งที่ลูก ทาริกา มานั่งที่ เม ธาพร สรุป เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรหันหน้ามา ปรบมือ3ครั้ง ปรบมือ1ครั้ง ปรบมือ2ครั้ง ปรบมือ3ครั้ง ปรบมือ5ครั้ง เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรคะ มาตราแม่เกย มีอะไรเป็นตัวสะกด ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำ ใบงาน ใบงานนี้คือ ให้นักเรียนระบายสี คำที่อยู่ในมาตราแม่ เกย วิธีการระบายคือ ระบายตัวหนังสือไหมลูก ระบายขอบขอบพอแล้ว เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาคำที่ระบายสีไปเขียนลงในตาราง เข้าใจไหมคะ แล้วก็ จับคู่กี่คน 2คนมาอ่านกับคุณครู เข้าใจไหมคะ อ้าว ได้ใบงานแล้วทำไง นักเรียนเห็นมีชื่อข้างหลังเห็นไหม เขียนชื่อด้วยนะคะ นักเรียนฟังให้ดีนะคะ ครูบอกว่าไม่ให้ระบายสีอะไรคะ ปิดตัวหนังสือให้ระบายขอบขอบพอนะคะ ขอบคุณค่าด้วย รับของอ่ะ ขอบคุณค่าด้วยลูก บารมี อย่าลืมเขียนชื่อนะคะเนี่ย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เดี๋ยววันหลังจะให้ ครูบอกว่าระบายสีตัวหนังสือไหมลูก ไม่นะคะ ระบายตรงขอบอย่างเดียว ได้ใบงานแล้วทำอะไร เขียนชื่อเลขที่นะคะ ชั้นต้องเขียนไหมนะ ชั้นต้องเขียนไหมลูก ชั้นต้องเขียนไหม ไม่ต้อง เพราะเราอยู่ห้องเดียวใช่ไหม วันนี้เราแยกห้องแล้ว เหลือห้องเราห้องเดียว ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนนะลูกนะ โอเค ลงมือทำเลย ลงมือทำเลย อันดับแรกให้ทำไมก่อน เขียนชื่อก่อนลูก เดี๋ยวลืม เดี๋ยวครูจะตรวจนะคะ ท้ายชั่วโมงเราจะทำไมกัน เราจะเฉลยแล้วก็ แจกรางวัล ใช่ไหมคะ ดูดีๆนะ มาตราไม่เกยคืออะไร ทบทวนอีกหนึ่งรอบ คำที่มี ยอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังคะ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองก่อน เยี่ยมนะคะ เขียนชื่อเลย
พ่อเขียนให้ไหมครับ